คลิปนี้มาทำหน่อไม้ยัดไส้หมูสับทอดกรอบๆอร่อยๆสีสวยๆทานกันนะคะยายแต้วเพิ่งทำทานครั้งแรกบอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยค่ะอยากให้ทุกๆท่านลองไปทำทานดูรายละเอียดของส่วนผสมทุกๆอย่างจะอยู่ท้ายคลิปนะคะและมีดังนี้ และนี่ก็คือหน่อไม้รวกนะคะซื้อมาจากตลาดเราก็จะนำมาต้มอีกครั้งหนึ่งต้มในน้ำเดือดๆประมาณสิบนาทีเพื่อลดความขมแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคไปในตัวด้วยค่ะในระหว่างที่รอหน่อไม้สุกเราก็จะมาปรุงหมูบดยายแต้วจะใช้เป็นสามเกลอสำเร็จรูปนะคะหนึ่งช้อนแกง พริกไทยป่นครึ่งช้อนแกง น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนแกงแล้วก็ผงชูรสปลายช้อนโยเกิร์ต ซอสหอยหนึ่งช้อนแกง ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนแกง ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนแกงก็พอค่ะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดหนึ่งช้อนพูนๆ แล้วคลุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจะใช้มือของเราลงไปคลุกก็ได้นะคะหมูบดของเราจะได้มีความเหนียวนุ่ม เนี่ยค่ะพอเติมพริกแกงลงไปหมูบดของเราก็จะมีสีสวยๆแบบนี้ และหน่อไม้ก็ต้มครบเวลาแล้วนะคะจะสังเกตได้ว่าน้ำต้มออกมาจะสีเหลืองๆถ้าหากเราซื้อมาจากตลาดก็ควรต้มก่อนทุกครั้งนะคะ จากนั้นก็ตักออกมาจากน้ำร้อนมาพักในน้ำเย็นจะได้ไม่ต้องรอนานแล้วมาตัดส่วนโคนออกให้เท่าๆกัน เวลาเรานำไปทอดจะได้พอดีกับกระทะเนี่ยค่ะหน่อไม้ที่เลือกมาทำเป็นหน่อไม้ยัดไส้ก็เลือกเอาที่นิ่มๆนะคะจากนั้นก็ใช้ส้อมหรือว่าไม้จิ้มฟันขูดเฉพาะตรงกลางไม่ต้องให้สุดทั้งโคนและปลายหน่อไม้นะคะขูดให้รอบๆหน่อไม้ถ้าหากเลือกได้ก็เลือกเอาหน่อใหญ่กว่านี้นะคะจะได้เต็มปากเต็มคำ จากนั้นก็นำหมูบดที่เราปรุงไว้ยัดลงไปตรงกลางหน่อไม้ นะคะใส่ก็ให้แน่นๆไปเลยนะคะถ้าหมูล้นออกมานิดหน่อยก็ไม่เป็นไร เสร็จเรียบร้อยก็จะมาเตรียมแป้งเพื่อทอดกรอบกันค่ะ แป้งทอดกรอบหนึ่งร้อยกรัมจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วเติมน้ำเปล่าลงไป ทยอยเติมไปคนไปแบบนี้นะคะ ตามด้วยพริกแกงครึ่งช้อนแกงแล้วคนให้เข้ากันจนกว่าพริกแกงละลายหมด พริกแกงก็จะช่วยให้สีของแป้งสวยแล้วก็เพิ่มความอร่อยและยายแต้วเติมน้ำลงไปทั้งหมดแปดช้อนนะคะ ให้ได้ความข้นความเหลวประมาณนี้จากนั้นก็นำหน่อไม้ลงไปชุบแป้ง เนี่ยค่ะให้ได้ความเหลวประมาณนี้แป้งก็จะติดเนื้อหน่อไม้ได้ดีเวลาเรานำไปทอดจะได้ไม่หลุดค่ะเสร็จแล้วก็นำกระทะน้ำมันขึ้นตั้งไฟเติมน้ำมันลงไปกะให้ท่วมหน่อไม้เลยนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็หรี่ให้เป็นไฟกลางแล้วนำหน่อไม้ลงไปทอดทอดไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะอย่าใช้ไฟแรง เพราะว่าเราต้องการให้หมูค่อยๆสุกไปถึงด้านใน พอทอดมาประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีก็มาพลิกกลับด้านแล้วทอดต่ออีกประมาณ สี่ถึงห้า นาทีและในนาทีสุดท้ายก็เร่งให้เป็นไฟแรงแป้งและหน่อไม้ของเราจะได้ไม่อมน้ำมันค่ะ พอสุกดีแล้วก็ตักออกจากกระทะ เนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าน่าทานแล้วก็สีสวยมากๆเลยนะคะค่ะต่อไปเราก็จะมาทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วมะขามนะคะ ยายแต้วก็ปรุงไปแล้วก็จะมีพริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะขามหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา ผงชูรสปรุงตามชอบ โรยข้าวคั่วนิดหน่อยตามด้วยต้นหอม และวิธีทานจะหั่นเป็นชิ้นพอคำ หรือว่าจะจุ่มลงไปในน้ำจิ้มแจ่วทั้งชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะทอดออกมาแล้วหน่อไม้ไม่มีแข็งและเหนียวแต่อย่างใดนุ่มมากๆแล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ อยากให้ทุกๆท่านลองไปทำเมนูนี้ทานกันดูค่ะ ค่ะดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ